เฮ็ดหยังล่ะพี่หมอลำ
ไอ้ หวัดดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปิ้งไอ้ปลาร้าโตครับ คุณภรรยาส่งมาให้จากบ้านครับ
อ๋อ อืม
ก็เลยมาปิ้งหอมๆมาต่อไป
ส่งมาจากไสขเอ่อ ของดีปราจีนบ่
ของดีปลาจีนปลาร้าโตครับ
อ๋อ ปลาหยังอะครับ ปลานิลบ่
แม่นครับ
โอ้ หอมแล้วครับ หอมแล้วเบิ่งแล้วเป็นตาแซ่บของเพิ่นอีหลี
หอมๆแซ่บๆว่าต่อไป
อืม พอได้ตั๋วเข้าลงท้องบ่
อืม
อืม เป็นจั่งใดครับมื้อนี้บ่มีงานติ
มื้อนี้ก็รออยู่ครับ เป็นเงียบๆจั่งใดบุ
ระยะนี้เนาะ แย่แย่กันทุกคนคือว่าล่ะ
แม่น เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้องได้หลายเหรียญแล้วบ่ครับ
อือฮึ เราใส่ถ้วยแล้วก็หัวหอมหั่นเนาะ
แม่น
หั่นแล้วก็ผงชูรสจักหน่อยแล้วก็บีบน้ำบักนาวใส่ ข้าวเหนียวก็ต้วยคราวนี้ โอ๊ย แซ่บคักล่ะครับพี่น้องเอ๊ย
ได้ดึงหูออกพู้นแหล้วพี่น้อง
<chuckles> โอ้ย พ่อบ้านพ่อเรือนเดะครับนี่
พ่อบ้านพ่อเรือน
อืม เข้าท่า ย่างนำก็เล่นโทรศัพท์พร้อมเด้ออยู่นี่
<laughs> แบบชิลๆเลยนะพี่น้อง <chuckles>
อืม <chuckles> พู้นน่ะ เพิ่นก็เฮ็ดคลิปเพิ่นคือกันครับพู้นน่ะเพิ่นถ่ายน่ะ
แม่น
อืม
ปิ้งหอมๆว่าเถาะไป
คันคันบ่แม่นน้องเมียนี่บ่ให้กินเดะเนาะ
ซอยหอมแดง บ่หลี คันน้องเมียก็สิยำป้อนพู้นแหล้ว <laughs>
<laughs> เออเมียมาบ่เอิ้นซ้ำ
เว้าเว้าลงในคลิปเขาด่าอีกแล้ว
<laughs> หาแต่เรื่องอยู่ดีบ่มักอีหลีเนาะคนนี่เนาะ
เออเจ้า
คันแม่นตั่วของแซ่บแซ่บนี่เมียมานี่บ่เอิ้นเดะ
เออ
คันแม่นน้องเมียมาปั๊บนี่ โอ๊ย
มาหล้ามาติ
มาเด้อน้าเด้อ มากิน กินย่างไอ้นี่
หน้า
หมกไอ้ปลาร้านำกัน แต่ละมื้อแต่ละวันบ่มีหยังดอกครับ
ตอน
เว้าหาแต่เรื่องแต่ราวแต่ละมื้อ
อืม หาแต่เรื่องให้เขาด่า
หาแต่เรื่องให้เขาด่า คันบ่ซั้นนอนบ่หลับ กินข้าวบ่แซ่บว่าซั้น
คันเขาด่าแล้วก็ว่าเขาจ่ม
อืม เขาว่า ว่าเขาจ่ม
คันเขาอยู่แต่เขาก็เอาอีกล่ะ
อืม นายเนาะ จั่งว่า
อืม
เอา ๆ ซั้นแซ่บแซ่บพี่หมอลำแซ่บแซ่บ
ครับมาเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ